ไม่จริงค่ะ เพราะว่าอาการผวาตกจากที่สูงเนี่ยสามารถเจอได้ในคนปกติทั่วไปนะคะ แถมยังพบได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันก็อาจจะก่อให้เกิดความรำคาญบ้าง แต่ว่าตามกลไกของมันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมีการกระตุกนะคะ คล้ายกับอาการสะอึกเหมือนที่คนเราทั่วไปมีนี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความว่าจะเป็นโรคอะไรซึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องและทำให้เกิดอาการผวาตกจากที่สูงตอนนอนนะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่น การได้รับแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายใกล้เวลานอน ความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอก็สามารถทำให้เกิดอาการได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอาการผวาตกจากที่สูงตอนนอน พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามลดความเครียด แล้วก็ลดเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีนนะคะ หรือว่าออกกำลังกายใกล้เวลานอนมากเกินไปค่ะ